ตรงที่เราเหยียบเท้านะ นะตรงนั้นก็ได้ จำไว้ด้วยเด้อตัวไหนเป็นตัวไหนต้องเรียง น็อต เรียงเป็นวงกลมไว้ มันก็ใส่ได้หมดแหละแต่ว่าให้มันตัวเดิมมันจะดีที่สุด มันเบอร์เดียวกันไหมไอ้ที่เขาให้มา ก็ถอดฝั่งนู้นด้วย ช่วยกันถอด โอ้ยตัวเล็กๆไปขู่เขาวอวอเนาะ เขาเล่นด้วย ช่วยกันถอดกัน เสร็จไว ปล่อยไว้นานไม่ได้เดี๋ยวแม่แรงมันเหนื่อย เดี๋ยวให้ถอดออกมาแล้วให้เสกไปกิ้งเล่นสักสองสามรอบ ออกกำลังกาย งานนี้ก็เหมาะสำหรับช่างนะครับถ้าไม่ใช่ช่างอย่าไปทำ อันตรายนะครับ อันตรายมากๆ ต้องมี safety ต้องรู้หลักของความปลอดภัย นะครับไม่ใช่จะ ทำได้ทำเอาบ่ได้เด้ เสียหายนะครับ เกิดความเสียหาย ต้องเป็นช่างผู้ชำนาญการ ป้า มานี่ลูก ขอแรงหน่อย ขอแรงหน่อยขอแรงหน่อย ขอแรงลูกสาวก่อนมาถือกล้องให้พ่อหน่อย
โอ้แม่ให้สับมะละกอให้
เออเดี๋ยวค่อยสับลูกอ่ะแป๊บนึงใกล้เสร็จใกล้เสร็จแล้วขั้นตอนใกล้จะเสร็จแล้ว อ่ะถือดีๆนิ่งๆเป็นช่างภาพได้ไหม
ไม่
อ่ะเด็กคนละด้าน เดี๋ยวให้เสกวิ่งเล่นหน่อย
ทับมา
ทับหมาเลยเนี่ยหนีเด้อ ล้มมานี่ เอาขึ้นไม่ได้เลยเนี่ย เราก็ต้องเอามาพิงไว้ข้างหน้าก่อน เตรียมตัวให้ เห็นไหม มาเสกทางนี้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ่มีเวียกเนาะฮะหากินรอรถไถเหล่นฮะ หน้ามันก็จะเกิดการสลับล้อเกิดขึ้นแล้วแค่นี้แหละ อ่ะ ทำไงเราจะเอาขึ้นได้ อ่ะ ลงยัง เดี๋ยวนะ มันจับจับจับดอกยางมันยกได้ เดี๋ยวเดี๋ยว เอา เอา หนักบ่ไม่ถนัดบ่เอาเสกมาด้านนี้ เดี๋ยวพ่อจะอยู่ด้านนี้อ่ะถอยออกไปก่อน ฟ้ามาทางนี้ ถ่ายทางนี้ลูก ถ่ายฝั่งนี้เข้ามานี่ อ่ะเสกกิ้งเข้ามา กิ้งให้มันใกล้ๆก่อนนะเว้ย ให้มันใกล้ใกล้เฉียดเฉียดเข้าไป เออ พอเดี๋ยวพ่อยกคนเดียวทางนี้ เอาเอาน็อตใส่
เอา
เอาคือง่ายแท้
ไหนไหนตรงไหน
<laughs> น็อตน็อตตัวบนก็ตัวบน เอ่อไม่ใช่อ่าตั้งหยิบมาตัวนี้มาใส่ตรงนี้ โอเค ต้องใช้หมองเนี่ยเอออย่าใช้แต่แรง เรียงลงมาเลยเรียงขึ้นข้างบนท่านจับตัวนั้น
นี่
อ่าเรียงขวาไป โอ้ยยิ้มหน่อยตะกล้องนะ ภาพจะได้ออกมาสวยๆ
ถ่ายเห็นตัวเองก็ขวา
เออ
ได้ยิ้มได้ไง
ก็ เอาไว้ให้คนที่เพื่อนไม่ไม่ได้สลับเพื่อนจะได้รู้ทำยังไง แชร์กันไปช่วยกัน เดี๋ยวพ่อเอานี่ออกจะได้ เอาประแจเอานี้ เยื้องกันขันสลับกันนะ โอ้ตึงมือไว้ อย่าเพิ่งขันแน่นขันตึงมือไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาล้อเอาแม่แรงลงอีกทีนึง ให้มาอัดแน่น ขันสลับตรงข้ามกัน ตึงแล้วบอก อีกทีดิ เอาให้มันตึง จนล้อมันหมุนหน่อยๆ มาทางนี้เลยตากล้องมาทางนี้ เนี่ยมาดูพอสลับสลับแล้วเนี่ย ช่องเนี้ยมันก็จะห่างขึ้นเนี่ย การทำงานตรงนี้ก็จะง่ายขึ้น นี่นี่คือประโยชน์ของการสลับล้อ จักเฮ็ดแนวได้คูโบตาบ่ออกแบบมาให้มันเรียบร้อย มาดูนี่ดิ ตากล้องมานี่ตามบทท่านได้ใส่ล้อรถนี่เห็นไหม ดูหลัก ความปลอดภัยเนี่ย safety ต่ำลงมาหน่อยตากล้องต่ำลงมาหน่อยดูข้างล่าง นี่ ให้เพื่อนดูเป็นตัวอย่างถ้าใครจะสลับล้อ ก็จะประมาณนี้นะครับ ช่วยกันไม่แรงแล้วก็ตัวเนี้ยหนุนตัวรถน้ำหนักรถทั้งทั้งคัน กับล้อหน้าช่วยกัน ก็จะไม่ไม่คว่ำต้องให้มัน balance เข้าใจกับคำว่า balance ไหม นักเรียน เอาลองดูดิเสกลองเป็นผู้ใช้สมองดูดิ แล้วก็จะใช้แรง อ่า ก่อนนะอย่าพึ่งนะเพราะขยับล็อกให้มันเข้าใกล้ไป ใส่ล้อปิกอัพเราจะเป็นไงวะล้อใหญ่ๆนะ ตรงนี้
ยัง
แล้วก็อยู่ไกลด้วย ทำไมมันสูงจัง เพราะว่า กี่นาทีแล้วครับ
สิบแปด
แปดนาทีแล้ว เอานี่มันคือ
ก็เอาไม้ออกอะ
มาพอดีแล้ว
ฮะเอาเอาไม้ออกดูครับ มันน่าจะพอดีเคยได้ต้องได้ขึ้นแม่แรงหน่อยแล้ว มาดูต่ำ ต่ำไป ใส่ขึ้นแม่แรงหน่อยลูก เออไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ ไม่ตรงรู ไม่ได้เลย แต่ว่ามันไม่ตรงรูเฉยๆไม่ตรงรูน็อต แบบนี้ ไม่ไม่พ่อพ่อจะหมุนขึ้นเด็กประคองไว้เฉย ของช่วยพ่อ อ่ะ
มันห่าง
มันห่างใช่ไหม ไม่ใช่มัน มันไม่ได้ พ่ออีกทีหนึง เสกประคองไว้เฉย เออ ยกเข้าที่นี่ค่อยๆยกเข้า ช่วยกันยกเข้า มันพอดีตัวนี้มันพอดี น็อตใส่กันสักตัวนึง แน่นอน ใช่ไหม ช่วยกันไหม เออช่วยกันวะ งานแข่งกับเวลาได้เนี่ย ข้อดีของกับล้อก็คืออีกอย่างหนึ่งอะ จุกมันอยู่ข้างใน เวลาทำงานอ่ะมันก็เหมือนกับว่ามันป้องกันจุก จุกล้อรถ ด้วย ของไหม้ของตอ เขาว่านะ เขาว่ามากกัน โอเค ก็ เป็นอัน เกือบเสร็จละก็เหลือคันน็อตก็เสร็จแล้วครับ เนี่ยมันจะกว้างขึ้นเห็นไหม ข้อดีของมันแล้วสิ่งที่ได้อีกอย่าง